สวัสดีครับนี่ก็คือรายการก็เกมเมอร์ไทยทีวีนะครับ แล้วเราก็อยู่กับผม อะไรวะกูคือใครเนี่ยเอาบันคุกช่างแม่งทอยกดไปครับ ทอยกดไปเลยครับ
กดเลยครับ
ทำไมไม่รอให้โหลดเสร็จแล้วค่อยถ่ายวะ ฮะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
กดเลยกดเลย เราลืมบอกไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่เราอยู่กับโอ้โห
กดโลด โลด
Technical Gamer TV ด้วยครับ นี่ครับเราจะมาเล่นกันในโหมดอะไรวะ
ครับผม โหมด Prison Break Mission Escape นะครับ
อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่า ปล่อยเพชรมันพูดไปครับเราก็เดินเล่นกัน
มีแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร เอากระตุก กูอัดด้วยมึงสัตว์ รักใครชอบใครไปดูกล้องคนนั้นเลยนะครับ มุมกล้องใครคนไหนอ้าวแม่งอ้าว
มันมีกล้องเดียวครับเอาเฮ้ย เอาโหใครไอ้กล้องเกิดไกลอีกแล้ว
เรามาอยู่ตรงนี้เหรอเว้ย
ใคร
จริง
บอกว่ากูเกิดไกลกูเกิดกับมึงเนี่ยเพชร
เอาไอ้กล้องเหรออะไรใครเกิดไกลวะไอ้ทอยเกิดไกล
ทอย
เรามาอยู่
วิ่งมาแล้วครับโอ้โห
ไปไหน
เฮ้ยเพชรหมอบดิ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาไหนไหนเฮ้ย ครับ เราจะมาพิชิตเรือนจำกันครับ
ใจก็หมดเลย
นี่แนะนำตัวกันยังไม่หมดเลย ก็ผมก็คือเดี๋ยวกล้องมาโชว์เองครับเจ้าของ channel ที่
ใคร ไม่ทราบว่าใครถามครับ
ไม่ได้มีใครถามครับกูอยากบอก
เฮ้ย เฮ้ย ตายเอื้อตาย
เสียงแม่งดัง
เออ
โอ้กระตุกบางช่วงต้องขออภัยท่านผู้ชม
ตั้ง เล็งหัวยากจริงๆไอ้เกมนี้
เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งบวกเลย
โอ้ทอยกับกูไอ้คอมโบมากเลยเอ๊ะ
อยู่ใกล้ๆกันหน่อย ปัดหน้า โอ้
เลือด
ยมีแหลกบางช่วงด้วย sorry ครับท่านผู้ชมโอ้โห
แล้วโอ้
เฮ้ยอุ้ย ตายที่เดิมเลย กูตายที่เดิมเลย โอเคครับเราอาจจะ
เพชรอย่าเพิ่งยิงดิ
fail กันเล็กน้อยเนื่องจากวิ่งไกล
ไม่มียาเลยเหรอ
เราอยู่
วิ่งไป วิ่งแล้ว โอ้เมฟครับเอาน้อยหน้าเป็นหนึ่งดอก
เฮ้ยยา
ได้อีก120ตัวเอง
บึ้มเป็นตัวพัน
เฮ้ย
กูจะเป็นซูเปอร์พันเองเลยครับ
อีก120ตัวเองอย่าไปกลัวสิ
โอ้อย่าไปกลัวครับ
ดูร้อยเลย
ง่ายแต่มันทำยาก อีก100 ตัว เฮ้ยหน้า
เฮ้ย ยอดขอยาเอาไปละ
นี่ไงล่ะนี่ไง เฮ้ยยอดขอกระสุนหน่อยครับโอเคมีกูเจอแล้ว
ระเบิด
เต็มพื้นเลยครับเต็มพื้นเลยแต่กูไม่วิ่งหรอก
เฮ้ยยอดยาขอยาขอยา
frame rate แม่งตกบางช่วงไม่เข้าใจ
เก็บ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 โอเคเฮ้ยหลัง
คุ้มกันกูด้วย
เฮ้ยกล้องอยู่คนเดียวไหวเหรอ
ไม่ไหวอ่ะก็ถึงบอกให้คุ้มกันกูด้วยไง
อยู่ไหนแล้วกล้องอยู่ไหน
เฮ้ยมาแล้วแล้ว จมเร็ว
เก็บหน้าเลยหน้าเลย ไอ้เพชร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 รอกูด้วยเพชรกูขอ
ต้องการยาด้วย
ยาอยู่ซ้ายมือมึงอะมาเก็บดิ เอาแม่งหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ขอยานะเว้ย
ช่วงนี้ก่อการกบฏ
คนละอัน
กบฏ
งั้นแหละไป
Reload ดิ
ไปตำรวจนะ
เหลืออีกตัวเอง
เฮ้ย cover ไว้ แค่30ตัวเท่านั้น
ขอบคุณไว้
เฮ้ยอีกกี่ตัว
กันประตูกันซ้ายให้เอง
กี่ตัวเฮ้ย
เฮ้ยยาขอยาเยอะ
ไปลงไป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 
9ตัว ไปได้ไอ้พวกนั้นจัดการเรามาคอยอยู่หน้าประตูเลย
โอ้เพชรเอ๋ย เอาแม่ง frame rate ตกจะกระทันหันครับโอเค
สี่ตัว
เฮ้ย เพชรหน้ามึงเบะมากเลย กูอยากไปยืนใกล้ๆถังแก๊สกูแบบอะไรแป๊บเหรอกูจะแป๊บเหรอ
สองตัว
โอ้ยแม่ง frame rate ตกเจ็บไหลมึงยกแผ่นกูอะไร
เฮ้ยไปไป ตัวสุดท้ายแล้ว
อะไร กูได้ข่าวว่าถ้าเกิด
เก็บอีกแล้ว
ไปไป
เพชรไปยืนใกล้ๆถังแก๊สดิ
อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าไปเลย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 
รู้สึกยังไงครับ
นี่ถังแก๊สต้องอยู่อย่างนี้เว้ยเนี่ยดู
โอ้โหแล้วพวกมึงจะยืนบังกันทำไมครับลงมาดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเอาชิบหายแล้ว
ไอ้ทอยไป
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงรอดอยู่สองคนโอ้โหไม่ได้แล้วครับเป็นไงไม่เมฟกันเลย
อย่า
เฮ้ยนั่นไงล่ะ
อู้ร้อยนัด
เฮ้ยปืน
เฮ้ยถอย
ไปโอ้
ใครจะเอาใครจะเอา
เฮ้ยเก็บก็ได้
มึงเอาเลยไป
AK ว่ะให้
เลยลง
AK ดีกว่า
ทำตามแผนที่วางไว้
แผนที่วางไว้ไหนแล้วโอ้โหเนี่ยสงสารกูเถอะกูถ่ายแล้วแม่งแหลกเป็นบางช่วงไป
ตัวที่หนึ่งวิ่งไปเปิดเลย
เฮ้ยมันได้อะ ด้วยอะ เทพจะยิงเนี่ย
กำลังเปิดประตูอยู่
เดี๋ยว เปิดเลยก็ได้
พร้อม
โอ้โหโดนกูไม่ตาย
เพชรเข้าไปก่อนเดี๋ยวกูก็เปิด เฮ้ยเพชรเลือดกูเพชรเลือดกูเพชรเลือด
ตายหมดเลย
ดักเลยไหมครับ
เดี๋ยวหากล่องพยาบาลให้กูสักกล่องหนึ่งได้ไหม
เก็บไปในคืนนี้
แล้วประตูไหนเนี่ย
โอ้ใจร้าย
พร้อมยังพร้อมยัง
เข้าไปเลยเฮ้ยนี่กล่องพยาบาลกล่องพยาบาล
เพชร ไหน
กล้องเดินเข้าไปเก็บดิกล้องเดินเข้าไปหันขวาเก็บอะหันขวา
แม่งหลอกกูแบบเป็นโจ
ไปกล้องวิ่งเข้าไปหมดแล้วหายแล้ว
วิ่งเข้าไปอะไรกันเลือดกู เฮ้ยเนี่ยอ้าวใจร้าย
ไอ้เหี้ยแม็กหมดกระทันหัน
โอ้ยกระตุกด้วย ไป กันให้ใครเลือดน้อยวะ
ไปเก็บ ตัวที่สองกูจัดการเอง
เออ
ตายไอ้ทอยตาย
ที่กันหน่อย
ตายหมดเลย
มึงเหลือเดียวนะ
เฮ้ยรอเกิดเพชรไป
กล้องเนี่ยบอกกล้องยังคุ้มกันได้ไงทำไมตายวะ
โอ้กูบอกเลือดกูแม่งวิ่งอัดหน้าใครก็ไม่รู้
ตายหมดเลย
เดี๋ยวก่อน
นี่เหลือชีวิตเดียวเนี่ยถ้าทางแบบนี้ไม่หา
มัน
ตัวแรกนะเว้ย
โอ้ยไข่แดก ไข่แดกไข่แดก ใครต้องการเลือดวิ่งกลับมาเอานะจ๊ะ เฮ้ยจะต้องเป็นกู แหลกแหลกแหลกโอ้โหแม่ง
ไปเลย
เฮ้ย โอเคเข้าที่แล้ว กดเลยเสร็จแล้วบอก
เสร็จยัง
เอาตัวของตัวของ
เฮ้ยแม่งกระตุก
มันบ้าง
ตัวจาก
ไอ้
ยัง
เลือด
ที่เกิดเหตุ
ไม่ทันแล้ว
กูจะตาย
โอ้โหอัดตายเลย
เฮ้ยกูรอดว่ะ แต่เลือดกูก็จะไม่ไหวแล้วเลือดเหลือน้อยหนึ่ง
ตัวขนาดแค่ประตูแรกยังเหลือยังไม่ถึงครึ่งเลย
เออกูแรกเข้าไปกันหมดแล้วอ่ะมึงขึ้นมึงเนี่ย
เฮ้ยเลือดโอ้เยี่ยม
เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ ตัวที่สาม
เออเลือดอะเลือดอะหาเลือดให้กูด้วย
มันไม่มีให้มันง่ายๆหรอกกล้อง เอ้า กูเฮ้ยเหี้ย
ไปเลยซอยไปเลยแต่กูไม่ตามนะเลือดกูจะหมด
ไปกู
เฮ้ยโอ้โหโดนตัดเป้าฟรีแม่งเจ็บว่ะ กระสุนหมดด้วยเนี่ย เอือ
สุนหมด
อ่ะ
โอ้ทอยเกิดยัง
ตายแล้ว
กระสุนกูหมด
ใครเกิดอีกอะมีใครเกิดได้อีกวะ
ไม่มีเหลือไอ้ซอยคนเดียว
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห พลอยได้ข่าวมึงเกิดได้ไม่รู้จริงเปล่าเกิดดิ
เฮ้ยเอ้ยถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายใหม่
อะไรเฟลเหรอ
แบบนี้มันไม่ดี fail fail fail
กูเดียว
นี่เราต้องแพ้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
การ
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังเล่นเล่นกันแบบนี้อีกนะ
โอ้โหเดี๋ยวได้ข่าวมาว่าถ้าเกิด ไหนๆก็จะไหนๆก็แพ้ลองอะไรสักหน่อยครับ เฮ้ยได้ข่าวบอกว่าถ้ากูวิ่งไปเรื่อยๆพวกมึงจะตามกูไม่ทันไม่รู้จริงเปล่า เฮ้ยโอ้โห
เอ้า วิ่งมาหากันทำไมอ่ะ
แต่กูได้ข่าวว่าถ้ากูโดนดักกูก็ตายครับ
พอละพอละเลิกก่อน
มีด่านอื่นที่คล้ายๆกับด่านนี้อีกไหมวะง่ายกว่า
โอ้ย
ปวดหัวแล้วเนี่ย